รีวิวเต็มๆนะครับสำหรับรถของหม่ำโมเดลรุ่นนี้ เนื่องจากว่าหลายคนทักมาถามนะครับใน Shopee Lazada ว่า ได้ทั้งคันหรือเปล่านะครับผมก็ พยายามเขียนอธิบายแล้วก็ลงรูปไปแล้ว แต่ก็หลายคนก็ยัง กล้าๆกลัวๆที่จะซื้อครับ ก็เลยทำคลิปวิดีโอจะง่ายที่สุดนะครับผม อ่านี่นะครับโมเดล รถของเล่นนะครับสิบล้อดัมหม่ำโมเดลรุ่นนี้นะครับ ได้ทั้งคันนะครับ ถ้าท่านซื้อเป็นรุ่นดัมไปนะ นี่เห็นไหมรุ่นดัมมันจะยกดัมได้นะครับ เป็นพลาสติกแข็งทั้งคันนะครับ แตกหักยากมากนะครับผม อ่าย้ำนะครับ นี่คือรุ่นดัม แต่ถ้าท่านซื้อรุ่นไม่ดัมไปเนี่ย มันจะยกดัมไม่ได้ครับ ท่านต้องไป เจาะตรงขาเองนะ แต่ว่าผมจะใช้คลิปเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้น อย่าเข้าใจผิดนะครับ ผมจะใช้คลิปเดียวกัน นี่ครับ ถ้าท่านซื้อรุ่นไม่ดัมไป มันจะเป็นขาแบบนี้ไปให้ เอาไปเจาะรูเองนะครับ ผมใช้คลิปเดียวกันนะ ย้ำนะครับ แต่ว่าอยู่ที่ว่าท่านซื้อรุ่นดัมหรือว่าไม่ดัมนะ นี่นะครับผม หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ได้ทั้งคันนะครับ ตามรูปเลย เป็นพลาสติกนะ ยกดัมสำหรับรุ่นดัมยกดัมได้ ด้านล่างก็ธรรมดานะครับ ไม่ได้อะไรมากมาย แต่ว่าล้อเราเป็นล้อคู่นะ นี่นะ ฝาท้ายมีขายแยกนะครับ ชุดไฟท้ายมีขายแยกบังฝุ่นบังโคลนมีขายแยก กระจกหน้ามีขายแยกนะครับ อะไรแต่งเพิ่มมีขายแยกทั้งหมดนะ แต่นี่คือสภาพที่ท่านซื้อแบบเดิมๆนะครับ ผมเข็นเล่นได้แบบนี้นะครับ แบกหนักได้นะครับ ไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม กิโลกรัมนะครับ เคยแบก หก กิโลกรัมไม่มีปัญหานะครับคันนี้ นะครับ นี่ครับ ให้ดูชัดๆนะครับ คุณพ่อคุณแม่ ถามกันมาเยอะนะครับ ผมก็แชทตอบไม่ไหวครับทำเป็นวิดีโอดีกว่า ขนาดนะครับ ที่ถามกันมาก็ให้ดูกันจะๆเลยนะครับ ความยาวประมาณ สามสิบห้า เซนติเมตรนะครับ ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า เซนนะ นี่ให้ดูชัดๆเลยครับ ความสูงครับ สิบสาม เซนติเมตรครึ่งนะครับ ความสูง กว้างครับ วัดที่กระบะเนี่ย ประมาณ สิบ เซนครึ่งนะครับ สิบ เซน หัวก็เท่านี้เลยนะครับ หัวก็ประมาณ แปด เซนครึ่งนะ ที่หลังคานะครับ วัดที่หลังคา อ่า หัวเก๋งครับ ประมาณ แปด เซนติเมตรครับ ความยาวหัวเก๋ง ความกว้างหน้าหัวเก๋งนะ ประมาณ เก้า เซนครึ่งนะครับ เก้า เซนครึ่ง โอเคนะครับ หวังว่าจะละเอียดพอนะครับ สำหรับคลิปนี้ เข็นเล่นได้นี่นะครับ เข็นเล่นได้ อ่า สติกเกอร์ไฟหน้าครับ ไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอก ต้องไปติดเองนะครับ ผมไม่ติดให้ เพราะว่าเคยติดให้แล้ว มันเกิดการเสียดสีระหว่างขนส่ง ทำให้หลุดบ้าง ลอกบ้างไม่สวยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะแถมให้ไปติดเองนะ ติดไม่ยากนะครับสติ๊กเกอร์ไฟหน้าเพราะว่าเราตัดให้เรียบร้อยแล้ว นี่นะครับตัดให้เรียบร้อย คุณก็ลอกได้เลยนะครับ ลอกแล้วก็แปะเอา ผมเคยทำคลิปวิดีโอการติดไว้ให้แล้วด้วยนะครับ อ่าถ้าพื้นไม่ตรงนะครับล้อกลางมันก็จะไม่ไม่หมุนนะครับต้องดูพื้นที่ของบ้านท่านด้วยนะครับไม่ต้องกังวลนะครับ อ้าวชัดพอไหมครับคลิปนี้ นี่นะครับรถหม่ำโมเดล ถ้ารุ่นดำยกดำได้ ถ้ารุ่นไม่ดำยกดำไม่ได้นะครับย้ำร้อยรอบพันรอบนะครับ อันนี้หัวเก่งเดี๋ยวติดกาวนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ